สวัสดีจ้าแฟนๆเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอจะเคยนะทุกวันพุธ 6 โมงเย็นเรามีนัดกันกับคอนเทนต์ปวดสมองอันนี้นะจ๊ะ เล่าเท่าที่จำได้มาถึง EP 58 แล้วค่ะคุณเล่าเท่าที่จำได้สนับสนุนโดยเชียร์มันสะใจ @FC ไทยใครๆชอบเชียร์อย่าพลาด @FC ไทยของแท้ต้องมีเครื่องหมายแอดนำหน้าเอาก็ฝากไว้ด้วยนะเห็นคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เจ๊ดำด้วยแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทยกดไลค์ตั้ง See First ใน YouTube ก็ฝากด้วยเจ๊ดำ Official นั่นเองนะ Subscribe สั่นกระดิ่งให้ด้วยอีหอยหลอดทั้งหลายนะฝากไว้เช่นเคยกับ Hashtag ยอดฮิตอันนี้เล่าเท่าที่จำได้นะอยากรู้เรื่องไหนเจ๊ดำจำได้เล่าให้ฟังจำไม่ได้ขออนุญาตผ่านและขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะจ๊ะส่วนหลายๆเรื่องถามมาซ้ำเล่าไปแล้วไปหาดูย้อนหลังได้เลยนะทั้งหมด57 EP ก่อนหน้านี้เปิดฟังไว้เพลินๆอะไรอย่างนี้ชิลดีเหมือนกันสำหรับเกร็ดความรู้ที่เจ๊ดำนำมาฝากพวกแกทุกคนนะจ๊ะเอาวันนี้ไปเริ่มกันเลยนะธนากรวิไลรสอยากทราบครับเจ๊ดำว่ารูปอีโมติคอนแพะเนี่ยมันสื่อถึงอะไรครับเจ๊ผมเห็นบ่อยมากเลยครับในเพจฟุตบอลต่างประเทศรวมไปถึงคอมเมนต์ของชาวต่างชาติที่เขาใช้กันโอ้โหรูปแพะเนี่ยแพะภาษาอังกฤษคือ goat goat ก็คือมีตัว G O A T ดากาแฮ่อันนั้นมัน D A G A G O A T goat แปลว่าแพะซึ่งถ้าแปลตรงตัวมันคือแพะแต่ goat มันคือ initial หรือว่า stand for ก็คือเป็นตัวย่อหรือว่าตัวที่แทนคำยาวๆ G นี่คือ greatest O นี่ of A นี่ all T นี่ time greatest of all time แปลเป็นไทยให้เข้าใจง่ายๆคือยอดเยี่ยมที่สุดตลอดกาล หรือว่าภาษาเจ๊ดำคือ the best ตลอดกาลอะไรแบบนี้นะแปลเป็นภาษาอังกฤษตรงตัวแบบนี้เลยซึ่ง emoticon หรือว่า ei เขาเรียกอะไรไอคอนเนี้ยเขาจะคอมเมนต์ก็ต่อเมื่อเป็นนักกีฬาคนที่ถูกยกย่องให้เป็นนักกีฬาที่ยอดเยี่ยมระดับตำนานของวงการนั้นๆเลยอย่างปัจจุบันยกตัวอย่างใกล้ตัวอย่างฟุตบอลเนี่ยพวกแกตอนนี้คนที่ได้รับการใช้ไอคอนนี้นะรูปแพะเนี่ยนะมีอยู่2คนที่เราเห็นณปัจจุบันนะ1ก็คือเลโอเนลเมสซี่ อีก1คนก็คือคริสเตียโนโรนัลโดที่เขาจะใช้ไอคอนนี้กันเป็นหลักแล้วจะเห็นกันเยอะมาก GOAT แล้วก็มีรูปแพะเนี่ยง่ายๆ greatest of all time ยอดเยี่ยมที่สุดตลอดกาลจำง่ายๆแบบนี้เลยนะส่วนในวงการอื่นที่เขาใช้กันเนี่ยอย่างในบาสเกตบอลเนี่ยเลบรอนเจมส์ก็จะได้รับอีโมติคอนนี้เหมือนกันไมเคิลจอร์แดนอะไรแบบนี้โคบี้ไบรอันอะไรแบบนี้นะส่วนวงการกอล์ฟนี่ก็หนีไม่พ้นไทเกอร์วูดเทนนิสก็ต้องเป็นพวกราฟาเอลนาดาลโรเจอร์เฟเดอเรอร์พวกนี้แล้วก็อีกหนึ่งคนที่ใกล้เคียงแล้วก็คือโนวัคยอโควิชนั่นเองนะนี่ก็เป็นแต่ละวงการกีฬาที่เขาว่ากันแบบนั้นว่าเป็น GOAT ของวงการนั้นๆ greatest of all time นั่นเองนะจ๊ะเอามาต่อกันที่ Not 24 เสื้อแบรนด์ที่ Wolverhampton Wanderers Newcastle United และ Glasgow Rangers ใส่มันคือยี่ห้ออะไรครับเจ๊ดำยี่ห้อนี้จริงๆหลายคนเข้าใจผิดว่าเป็น Hummel เป็นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าจริงๆเนี่ยเจ๊ดำไม่แน่ใจมันออกเสียงภาษาไทยว่าอะไรนะมันชื่อว่า Castore หรือ Castor ก็ไม่รู้นะ C A S T O R E เพราะเจ๊ดำอ่ะบาเซบอลใช่ไหมก็มองอยู่เฮ้ยสวยว่ะทั้ง Rangers ตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วแล้วนะมาซีซั่นนี้ส่วนซีซั่นนี้ในพรีเมียร์ลีกก็มี Wolves ที่ move จาก Adidas มาเป็น Castore เช่นเดียวกันกับ Newcastle United ที่เปลี่ยนจาก Puma ก็มาเป็นยี่ห้อเนี้ย Castore เนี่ยแหละถ้าออกเสียงผิดเป็นภาษาไทยนี่ขออภัยนะเจ๊ดำก็ไม่ชัวร์เพราะว่าเป็นแบรนด์ใหม่เลยเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันแล้วก็เป็นแบรนด์ที่ต้องบอกว่าดีไซน์เนี่ยสวยแล้วมันมีแฝงความเป็นวินเทจไว้เล็กๆในมุมเจ๊ดำนะแต่ข้อเสียที่เรามองคือมันยังไม่มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองคือมันโอเคไอตัวโลโก้ตัวเนี้ยที่เป็นเหมือนพวก Nike Adidas มันสวยมันเป็นรูปเหมือนปีกอะไรสักอย่างอะสวยดีชื่อยี่ห้อก็ออกเสียงไม่ยาก Castore Castor อะไรก็ว่าไปเนาะแต่มันต้องหาเอกลักษณ์ให้ได้มากกว่านี้เพียงแต่ว่าตอนนี้เขาออกแบบเหมือนแบบหน้าใหม่อะเขาพยายามจะใส่ลูกเล่นเข้าไปโดยที่อิงจากเสื้อเรโทรของแต่ละสโมสรอย่างนิวคาสเซิลปีนี้มันก็คือย้อนไปยุคที่แย่งแชมป์กับแมนยูไนเต็ดยุคกลาง 90 ที่เป็นเสื้อคอจีนอะคอกระดุมคอจีนแบบเนี้ยมันก็จะใช้แบบนี้อยู่ซึ่งก็ต้องรอดูว่าจะไปได้ไกลแค่ไหนสำหรับแบรนด์นี้แต่อย่างน้อยที่สุดนะได้ทีมอย่าง Rangers อย่าง Wolves อย่างนิวคาสเซิลก็ไม่แย่นะถือว่าไม่ธรรมดาเหมือนกันสำหรับแบรนด์น้องใหม่แบรนด์นี้นะก็ต้องรอดูว่าจะตีตลาดเสื้อฟุตบอลไปได้มากน้อยแค่ไหนสำหรับ Castore หรือ Castor เนี่ยนะบังมูเมดเจ๊ดำครับเคยเห็นคลิปที่นักเตะแมนยูไนเต็ดเต้นแอโรบิกไหมครับใน TikTok ตอนนี้เขากำลังฮิตกันเลยนะครับเขาทำอะไรกันครับตอนนั้นเนี่ยผมจำได้ว่าน่าจะแถวแถวปี 2007 เห็นอยู่เหมือนกันเพราะเจ๊ดำก็เล่น TikTok ก็ไปกดตามมาได้นะ TikTok เจ๊ดำก็ชื่อนี้แหละ Jdumofficial นี่แหละนะก็เอาคอนเทนต์สั้นๆเอาไปลงในนั้นก็ไปกดติดตามมันได้คลิปนี้ก็เห็นแต่เขารู้สึกเขาจะมาประกอบเพลงไทยเพลงสามช่าเพลงแบบจีหอยเพลงแบบ30ยังแจ๋วเพลงอะไรที่มันแบบตลกๆอ่ะซึ่งมันไม่ได้เข้ากับไอ้ค่าเต้นไอ้นี่เลยนะซึ่งคนที่มาร่วมหรือมาแจมกับนักเตะยูไนเต็ดในชุดนั้นเนี่ยก็คือเจมส์คอร์เดนถือว่าเป็นนักแสดงดาราพิธีกรตลกโปรดิวเซอร์เป็นหลายอาชีพมากยกเว้นเบาหวานความดันซึ่งก็ไม่รู้เป็นหรือเปล่าเฮ้อันนี้หยอกหยอกเจมส์คอร์เดนเนี่ยถือว่าเป็นพิธีกรแล้วกันเจ๊ดำจะเห็นภาพเขาเป็นพิธีกรบ่อยที่สุดจากรายการทอล์กโชว์ชื่อดังอย่าง The Late Late Show with James Corden ที่มันจะมีช่วงหนึ่งที่ชื่อช่วงว่า Carpool Karaoke แกลองไปดูน่ารักมากขับรถไปแล้วก็มีเซเลบมีนักร้องระดับตำนานขึ้นมานั่งร้องเพลงคุยกันอะไรแบบเนี้ยส่วนเจ้าตัวของเจมส์คอร์เดนเนี่ยไอคลิปนั้นเจ๊ดำก็ได้เห็นเหมือนกันชุดนั้นก็โอ้โหเวนรูนี่ริโอเฟอร์ดินานด์ไมเคิลคาริกฝาแฝดดาซิลวานานี่ดาเรนเฟรชเชอร์โอ้หลายต่อหลายคนเวสบราวน์ก็อยู่ในทีมชุดนั้นด้วยก็เต้นกันตลกตลกไม่แน่ใจนะว่าเป็นรายการอะไรแต่เข้าใจว่าน่าจะเป็นอารมณ์เหมือนประมาณสาระแนโชว์บ้านเราอะคือเหมือนไปแกล้งนักเตะยูไนเต็ดชุดนี้ละลายพฤติกรรมอะไรแบบนี้ก็ว่าไปโดยเจมส์คอร์เดนนี่แหละก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ชื่อเสียงโด่งดังมากมาจนถึงปัจจุบันนี้นะอีกหนึ่งรายการที่เขาเป็นพิธีกรล่าสุดก็คือซีรีส์ที่เจ๊ดำชอบอะที่เคยเล่าให้พวกแกฟังมาแล้ว Friends Reunion นั่นเองที่เขาไปเป็นพิธีกรสัมภาษณ์ทั้ง 6 คนนะรอส มอนิก้า เรเชล ฟีบี้ แชนเลอร์ แล้วก็โจอี้6นักแสดงที่อันนี้ชื่อตัวแสดงนะ ส่วนชื่อจริงก็นั่นแหละรอสเกลเลอร์ก็เป็นเดวิดชวิมเมอร์ถูกไหมโมนิก้าเกลเลอร์นี่ก็เป็นคอนนี่ค็อกเรเชลก็เป็นเจนนิเฟอร์นิสตันฟีบี้นี่ก็ริซาคูโดรใช่ไหมแล้วก็แชนเลอร์นี่ก็เป็นแมทธิวเพอร์รี่ส่วนโจอี้ทริบิอานี่ก็คือแมตต์เลบลองนั่นเองก็มีเนี่ยเจมส์คอร์เดนเนี่ยเป็นพิธีกรหลักเลยก็ถือว่าโด่งดังมากโด่งดังมากนะแต่ไม่รู้เหมือนกันว่ารายการนั้นคือรายการอะไรนะแต่เห็นอยู่แต่เห็นอยู่กีฬาเด็ดเจ๊ดำครับอยากให้เล่าเรื่องไมเคิลโอเว่นตอนที่ย้ายมาอยู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหน่อยครับโอ้โหเรื่องนี้นี่เด็กหงส์มาเนี่ย <laughs> เอางี้เรียงไทม์ไลน์ให้อย่างงี้โอเว่นเนี่ยอยู่กับลิเวอร์พูลจนคว้าบัลลงดอร์ได้เมื่อปี 2001 ช่วงนั้นฟอร์มร้อนแรงมากก่อนจะย้ายไปอยู่กับเรอัลมาดริดเมื่อปี 2004 แล้วก็กลับมาอยู่กับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดหลังจากนั้นอยู่กับนิวคาสเซิลจนถึงปี 2009 แล้วตกชั้นนิวคาสเซิลตกชั้นพร้อมที่โอเว่นเนี่ยหมดสัญญาพอดีก็เลยเป็น free agent ตอนนั้นทั้งเอเวอร์ตันทั้งลิเวอร์พูลทั้งแมนยูไนเต็ดเป็นข่าวโอเว่นหมดแต่ลิเวอร์พูลที่ยุคนั้นน่าจะเป็นราฟาเบนิเตสในปี 2009 เนี่ยเขาไม่เอาโอเว่นเลยเอาง่ายๆเพราะตอนนั้นลิเวอร์พูลเองเขาก็มีแนวทางของเขาซึ่งเจ๊ดำเคยอ่านบทสัมภาษณ์โอเว่นเนี่ยให้สัมภาษณ์ไปว่าทุกๆฤดูกาลเลยตั้งแต่ย้ายออกจากลิเวอร์พูลปี 2004 เนี่ยไปอยู่กับมาดริดกลับมานิวคาสเซิลทุกๆจบฤดูกาลจะโทรหาเพื่อนซี้อย่างเจมี่คาราเกอร์บอกเฮ้ยคาร่าลิเวอร์พูลต้องการกองหน้าเปล่าวะว่าอยากกลับไปเล่นที่ลิเวอร์พูลอะอะไรแบบนี้ก็คุยกันภาษาเพื่อนนะบางปีโอเว่นพร้อมลิเวอร์พูลก็มีกองหน้าเยอะบางปีลิเวอร์พูลกองหน้าหายไปโอเว่นก็เสือกเจ็บบางปีจะลงตัวกันแล้วสุดท้ายไม่ได้ย้ายอะไรแบบนี้คือมันเคราะห์ซ้ำกรรมซัดทำให้เขาไม่ได้กลับไปอยู่กับลิเวอร์พูลจนสุดท้าย 2009 หมดสัญญากับนิวคาสเซิลเขาเลยเลือกมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคู่อริตลอดกาลของลิเวอร์พูลโดยที่โอเว่นก็เคยให้สัมภาษณ์เจ๊ดำเคยอ่านเจอเขาบอกว่าเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเนี่ยโทรหาโอเว่นเลยพอรู้ว่าโอเว่นหมดสัญญากับนิวคาสเซิลแล้วไม่ต่อเนี่ยแต่สิ่งที่เซอร์อเล็กบอกโอเว่นคืออะไรรู้ป่ะไมเคิลเอ็งฟังป๋านะตอนนี้ป๋ากำลังไล่ล่าตัวคาริมเบนเซม่าไอเด็กนรกของลียงอยู่แต่ถ้าป๋าไม่ได้ตัวเบนเซม่าเนี่ยนะเอ็งนั่นแหละคือเป้าหมายต่อไปของป๋าเพราะนั้นเตรียมตัวให้พร้อมโอ้โหดูป๋าเฟอร์กี้ดิโคตรรุ่นใหญ่อะโทรหาไมเคิลโอเว่นกองหน้าทีมชาติอังกฤษนะเว้ยระดับ baby gold นะเว้ยเคยได้บัลลงดอร์มาแล้วแต่บอกตรงๆว่ามึงคืออันดับ2ที่กูต้องการจะเซ็นด้วยกูจะไปเซ็นเบนเซม่าก่อนถ้าได้แต่ถ้าไม่ได้เนี่ยมึงเต็มตัวโอเว่นก็เปิดเผยแบบนี้จนสุดท้ายไม่ได้เบนเซม่าก็เลยต้องมาเซ็นไมเคิลโอเว่นและป๋าเฟอร์กี้เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันด้วยความที่พูดตรงๆนะเป็นคนกวนตีนความเป็นคู่อริกับลิเวอร์พูลอ่ะมันฝังลึกจนเขารู้สึกว่าเอางี้โอเว่นย้ายมาใช่ไหมนอกจากจะฉีกหน้าลิเวอร์พูลมาในตัวแล้วมึงเอาเบอร์7ไปด้วยแล้วเอาเบอร์7ไปหลังจากนั้นโอเว่นลงเล่นกับยูไนเต็ด3ฤดูกาลเนี่ยก็ได้ทั้งแชมป์ลีกครับทั้งแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษจนก็กลายเป็นเรื่องเป็นเล่าว่าแซวกันไปว่าเป็นนักเตะลิเวอร์พูลที่ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกคนแรกในประวัติศาสตร์อะไรก็ว่ากันเขาก็แซวกันในช่วงนั้นนะจนหลังๆเนี่ยโอเว่นก็ถูกแฟนลิเวอร์พูลเนี่ยบ่นแล้วก็แทบจะไม่ถือว่าเป็นตำนานคนหนึ่งแล้วเพิ่งจะมาดีกันช่วงปี 2 ปีหลังนี่แหละนะสำหรับไมเคิลโอเว่นกับลิเวอร์พูลนะออกจากยูไนเต็ดก็ไปอยู่กับสโต๊กซิตี้แล้วก็แขวนสตั๊ดเพราะการบาดเจ็บนั่นเองนะสำหรับไมเคิลโอเว่นนะที่จำได้ประมาณนี้นะจ๊ะตีลิเวอร์พูลเจ๊ดำครับคิดว่าดาวรุ่งอายุ 17-18 เนี่ยใครเก่งที่สุดครับเท่าที่เจ๊ดำเคยเห็นมาเคยดูมาโอ้จริงๆดาวรุ่งเนี่ยถ้าเป็นยุคก่อนเนี่ยมันก็จะขึ้นกันมาเยอะมากนะพอๆกับยุคนี้แหละยุคปัจจุบันแต่ว่ายุคปัจจุบันนะเจ๊ดำมองว่ามันเฟ้อไปหมดแล้ววงการฟุตบอลนะบางคนขึ้นมาเก่ง3นัดค่าตัวแม่ง 10-20 ล้านสมัยก่อนนะเก่งเป็นปี2ปีค่าตัวยังไม่พุ่งเลยแต่สมัยนี้มีเอเย่นมีระบบสโมสรที่แบบกว้านซื้อนักเตะดาวรุ่งไปให้ราคาแพงๆอะไรมันก็เลยทำให้มันผิดเพี้ยนไปสำหรับตลาดนักเตะถ้าเป็นยุคที่เจ๊ดำดูในยุคแรกๆเลยเนี่ยคนแรกที่จำความได้ที่เก่งนะคือแรนกิกส์เก่งจริงๆคือขึ้นมาตอนนั้น17 18เนี่ยเก่งแบบเฮ้ยตกใจอะเท้าซ้ายแล้วเล่นปีกแล้วพลิ้วมากแล้วหน้าตาดีด้วยก็เลยรู้สึกเฮ้ยคนนี้โอเคแต่จะไม่ค่อยโอเคกับแรนกิกตรงที่ว่าลีชาร์ปขวัญใจเจ๊เนี่ยพอเขาเจ็บเขาหลุดไปตัวสำรองอีกิกนี่แหละมันมาเสียบตำแหน่งลีชาร์ปเจ๊ก็เลยแบบไม่ค่อยโอเคกับกิ๊กเท่าไหร่ช่วงนั้นแต่พอมันเก่งเราก็ยอมมันได้ไงแรนกิกนี่ถือว่าโอเคเลยไล่มาในยุคใกล้ๆกันก็จะมีพวกร็อบบี้ฟาวเลอร์ของลิเวอร์พูลโอ้โหซ้ายฟ้าสั่งตัวนี้อย่าให้ได้เอียงเข้าซ้ายหายตลอดตะข่ายแทบขาดสำหรับดาวยิงปลาสเตอร์ยาที่ช่วงหนึ่งเขาติดปลาสเตอร์ที่จมูกนะร็อบบี้ฟาวเลอร์นะถ้าในอังกฤษเวนรูนี่นี่ก็เก่งมากขึ้นมากับเอเวอร์ตันตอนนั้นยิงอาร์เซนอลเนี่ยอายุ 16-17 เองอะย้ายมายูไนเต็ดอายุ 18เนี่ยเก่งเก่งสำหรับเวนรูนี่นี่ช่วง peak นี่คือเจ๊มองว่าเป็น top 5 ของโลกได้เลยนะสำหรับเวนรูนี่นะเพียงว่าอย่างว่านะระเบียบวินัยไม่ดีรูปร่างแบบมันไม่เคย lean สักปีเลยอะแต่ก็ถือว่าเป็นตำนานยูไนเต็ดไปนะสำหรับเวนรูนี่นะถ้าต่างประเทศถ้าในยุโรปก็พวกราอูกอนซาเลสอีเกกาซิยาสของมาดริดนี่ก็ดังนะอายุ 16-17 เหมือนกันเฟร์นันโดตอเรสของแอตเลติโกมาดริดนี่ก็ดังเป็นกัปตันทีมตั้งแต่อายุ 18 อะไรเงี้ยเนาะเลโอเนลเมสซี่โอ้คนนี้โดดเด่นตั้งแต่ขึ้นมาเลยเจ๊ดำรู้จักเขาครั้งแรกในเกมฟุตบอลแมเนเจอร์อายุเพิ่งจะ 15-16 อ่ะแต่ขึ้นชุดใหญ่บาซ่าแล้วในตอนนั้นเราก็เก่งจริงๆนะเห็นแวบแรกรู้สึกเลยไอ้นี่แม่งต้องเก่งแน่นอนแล้วเก่งจริงๆคริสเตียโนโรนัลโดเป็นหนึ่งคนที่ดูดีแต่ว่าในวัย 17 18 19เนี่ยเจ๊ดำมองว่าเขายังไม่เท่าไหร่ก็ปรับตัวอยู่แต่มันมีทรงว่ามันจะเก่งไงแล้วมันก็เก่งจริงๆนะถ้าของอิตาลีทีมชาติที่เจ๊ดำชอบก็อเลสซานโดเดลปิเอโรแย่งตำแหน่งโรเบโตบาโจได้อะในยูเวนตุสอะก็ถือว่าเก่งเหมือนกันในยุคดาวรุ่งนะของอาร์เซนอลก็ต้องเชสฟาเบกราสโอ้ขึ้นชุดใหญ่นะอายุ 15 16อะแล้วเล่นยุคนั้นเนี่ยปาติกเวียร่าอะไรเงี้ยคือแบบเตรียองรีเดนิสเบิร์กแคมป์โอ้มีแต่โคตรนักเตะเชสฟาเบกราสก็แทรกตัวขึ้นมาได้นะในไทยก็มีพี่ลีซอไงลีซอธีรเทพวิโนไทยเนี่ยก็เป็นแชมป์ซีเกมไปฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกไปยิงญี่ปุ่นอะไรคือเก่งมาตั้งแต่อายุน้อยๆเลยรู้สึกถ้าจำไม่ผิดในซีเกมเนี่ยเขาให้ชุด U23 พี่ลีซอติดไปตอนนั้นรู้สึกจะ17 18 ด้วยซ้ำอายุน้อยมากนะก็ปัจจุบันนี้ก็ยังโลดแล่นอยู่ในไทยลีกนะสำหรับพี่ลีซอนะแต่คนที่จะนำมาว่าเก่งมากที่สุดตลอดกาลในมุมเจ๊ดำเลยนะโรนัลโดหลุยส์นาซาริโอเดลิมาหรือว่า R9 เหยินใหญ่ของทีมชาติบราซิลตอนอยู่ PSV ไอน์โฮเฟนโคตรเก่งแล้วมาเก่งต่อเนื่องที่บาร์เซโลนาเก่งแบบไม่รู้เด็กรุ่นนี้ไม่น่าทันโรนัลโด R9 แล้วจะมาทันตอนโรนัลโดอยู่กับมิลานตอนอ้วนๆแล้วแต่ตอนอยู่บาร์ซ่านะแกลองไปหาคลิปดูนะโคตรเก่งถ้ากองหน้าที่เก่งที่สุดในโลกตลอดกาลเจ๊ดำก็ให้โรนัลโด R9 นี่แหละประมาณนี้นะสำหรับดาวรุ่งในวัย 17-18 ปีที่เจ๊ดำรู้สึกว่าเก่งเก่งนะซีลิสเจ๊ดำครับอยากให้เล่าเหตุการณ์แฟร์เพลย์ในวงการฟุตบอลที่เจ๊ดำจำได้นะครับโอ้เหตุการณ์แรกนี่เหมือนเคยเล่าไป ต่อเนื่องกับประวัติของเขาด้วยสำหรับเปาโลดิคานิโอที่กระโดดรับบอลในกรอบเขตโทษที่เกมที่เวสต์แฮมเจอกับเอเวอร์ตันและผู้รักษาประตูของเอเวอร์ตันตอนนั้นเป็นพอลเจอราร์ดออกไปตัดบอลแล้วล้มเจ็บเพื่อนเปิดมาดิคานิโอก็มีโอกาสจะทำประตูได้แต่เจ้าตัวรับบอลแล้วก็โบกมือบอกผู้ตัดสินบอกเฮ้ยหยุดไปดูอาการของพอลเจอราร์ดก่อนก็ถือว่าเป็นแฟร์เพลย์ช็อตที่ติดตราตรึงใจนะหลังจากนั้นในระดับนานาชาติก็มีกาเลสปูโยไงหลายต่อหลายเกมในเอลกลาซิโกที่มันจะมีเรื่องและปูโยลงสนามเขาจะเป็นคนไปห้ามเลยนะทั้งที่มันเป็นความเดือดบางครั้งเนี่ยนักเตะบาซ่าโดนด้วยซ้ำแต่เขาก็ไปห้ามนักเตะบาซ่าไม่ให้ไปเอาเรื่องนักเตะมาดริดคือมีความเป็นสุภาพบุรุษสูงมากและช็อตที่ประทับใจที่สุดคือการเจอกันของบาร์เซโลนากับเอซีมิลานในยุคที่โรนัลดินโญ่เพื่อนซีเขาย้ายจากบาซ่าไปอยู่กับมิลานแล้วปูโยไปชวนโรนัลดินโญ่ในเสื้อของมิลานมาถ่ายรูปกับบาซ่าช็อตนี้ดีมากช็อตนี้จะทำรู้สึกว่ามันคือมิตรภาพมันคือความสัมพันธ์ที่มันไม่เลือนหายไปแม้จะย้ายทีมไปแต่โรนัลดินโญ่ยังคงเป็นหนึ่งในบาร์เซโลนาเสมออะไรเงี้ยปูโยก็ทำได้น่ารักมากนะมีช็อตอีกช็อตนึงที่จำแม่นเลยคือร็อบบี้ฟาวเลอร์ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเจออาร์เซนอลตอนนั้นใส่ชุดสีครีมไข่ไก่อะจำแม่นเลยยุค Spice Boy แล้วบอลเข้าไปกรอบเขตโทษฟาวเลอร์ถึงบอลก่อนเดวิดซีแมนแตะหลบแล้วเจ้าตัวกระโดดหลบซีแมนแล้วล้มลงไปปรากฏผู้ตัดสินปิดจุดโทษให้ลิเวอร์พูลได้ยิงฟาวเลอร์ลุกขึ้นมาแล้วก็โบกมือบอกไม่โดนจานไม่โดนไม่โดนซีแมนไม่ได้โดนอะไรผมเลยแล้วฟาวเลอร์ก็เหมือนทำหน้าผิดหวังแล้วก็ขอโทษผู้เล่นอาร์เซนอลเฮ้ยผมไม่โดนผมจริงผมบอกกรรมการแล้วมันได้แค่นี้และคนที่ยิงจุดโทษก็คือตัวเขาเองนั่นแหละร็อบบี้ฟาวเลอร์เจ้าตัวยิงเนี่ยนะเจ๊ดำยังจำได้อยู่เลยไปติดเซฟเดวิดซีแมนซึ่งไม่รู้เขาจงใจหรือเขานัดกันหรือเปล่าหรืออะไรไม่รู้นะแต่ปกติฟาวเลอร์มันยิงจุดโทษไม่ค่อยพลาดไงแต่วันนั้นมันยิงพลาดไปติดซีแมนไม่พอติดซีแมนนึกว่าโอเคจบแล้วที่ไหนได้เจสันแมคเกเทียไม่รู้งานเลยพวกวิ่งมาแปรจังหวะที่ซีแมนปัดมาเข้าประตูไปเป็นประตูของลิเวอร์พูลอยู่ดีซะงั้น <laughs> แต่ก็เดี๋ยวว่าฟาวเลอร์ช็อตนั้นนี่ก็ได้ใจอยู่พอสมควรนะจริงๆมันน่าจะเยอะกว่านี้เจ๊ดำนึกออกนะเวลาที่อัดคลิปเนี่ยที่จดไว้ประมาณนี้ก็แล้วกันเนาะไอ้บ้าโค้กเจ๊ดำครับทำไมโกต้องใส่ถุงมือครับเพราะถ้าใส่ถุงยางมือจะเป็นอย่างงี้แฮ่บ้าเลยไงอันนั้นเคยตอบไปแล้วเขาถามต่อมาบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยผมก็ไม่เห็นผู้รักษาประตูเขาใส่ถุงมือลงเล่นซะหน่อยนะครับคืออย่างนี้นี่คือวิวัฒนาการของฟุตบอลไงพัฒนาการคลองตันศรีนครินทร์ของวงการฟุตบอลแต่ก่อนที่มันไม่มีถุงมือเพราะแต่ก่อนเนี่ยเสื้อยังไม่มีโลโก้เลยเป็นเสื้อสีพื้นๆกางเกงสั้นๆรองเท้าอะไรเงี้ยรองเท้าสตั๊ดก็เป็นปุ่มไม้เป็นอะไรอย่างเงี้ยคือวิวัฒนาการในฟุตบอลมันก็ไล่มาเรื่อย50 60มาถึง90 2000มาถึงยุคปัจจุบันมันก็อัปเกรดกันขึ้นไปเรื่อยๆนะในยุคปัจจุบันถุงมือผู้รักษาประตูเนี่ยนะมีดามนิ้วไม่ให้นิ้วซ้นคือเนี่ยสมมติยิงบอลมาเงี้ยเอามือชนเงี้ยไม่ซ้นนิ้วหักเลยไม่ซ้นเฮ้หยอกอีกแล้วคือง่ายๆว่าเขามีดามเหล็กดามอะไรไว้ก็คือยืดหยุ่นแล้วก็ให้ไอ้ตรงหน้ามือตรงเนี้ยที่มันเป็นตัวโฟมตัวอะไรฟองน้ำมันก็จะเหนียวหนึบเวลาโดนน้ำโดนสังเกตผู้รักษาประตูจะมีถุยน้ำลายนั่นแหละเพิ่มความหนึบให้กับถุงมือหรือไม่ไอ้ผู้รักษาประตูคนนั้นก็สกปรกนั่นแหละมีแค่นี้มันก็วิวัฒนาการ มาแบบที่เราเข้าใจนั่นแหละไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะพอมันมีเทคโนโลยีเข้ามามันก็ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการลงเล่นของผู้รักษาประตูของนักเตะอย่างนี้สตั๊ดก็จะมีสาย control สาย speed สายแฟชั่นสายเล่นหญ้าเทียมเล่นหญ้าจริงเล่นฟุตซอลมันก็จะแยกย่อยออกไปอะไรแบบนี้นะประมาณนี้อนุชามุลิสารสงสัยมานานแล้วครับเจ๊ดำทำไมปลอกแขนกัปตันทีมพรีเมียร์ลีกเนี่ยมันดูเล็กๆไม่เหมือนลีกอื่นๆที่เขาใหญ่ๆสีสันแตกต่างกันครับเอาง่ายๆสั้นๆตอบสั้นๆให้เข้าใจง่ายคือมันแล้วแต่ลีกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยเขาทำความตกลงเป็นกฎกติกาเลยคือปลอกแขนมาจาก FA มาจากพรีเมียร์ลีกมาจากสมาคมฟุตบอลอังกฤษเป็นขาวสลับดำแล้วก็เขียนว่า captain อะไรก็ว่าไปแค่นั้นทุกทีมใส่เหมือนกันหมดมันจะมีบางปีบางช่วงโอกาสที่จะเป็นสีสายรุ้งอ่ะก็เขาเรียกอะไรไม่ให้มีการแบ่งแยกในเรื่องของเพศ LGBT เรื่องของการเหยียดเพศเหยียดผิวเหยียดนู่นนี่นั่นว่ากันไปเป็นแต่แคมเปญแต่ต้องเหมือนกันทุกทีมนี่คือในฟุตบอลอังกฤษนะแต่อย่างในสเปนลาลิก้าเงี้ยมาดริดเขาก็จะมีของเขาที่เซโก้รามอสชอบใส่เป็น3เส้นของ Adidas แล้วก็มีโลโก้มาดริดส่วนบาร์ซ่าเองก็จะมีของเขาเป็นธงกาตาลันสีเหลืองแดงอะไรแบบนี้มันก็จะมีแต่ละทีมก็ว่าไปอย่างในอิตาลีอินเตอร์มิลานเขาก็จะมีลายแถบของเขาแล้วก็มีธงชาติอิตาลีซ่อนอยู่แตกต่างแล้วแต่สปอนเซอร์แล้วแต่ลีกแล้วแต่ทีมจะจัดหาให้ยกเว้นในอังกฤษที่เจ๊ดำสังเกตว่าทุกทีมจะเหมือนกันหมดประมาณนี้นะซันเบเจ๊ดำครับขอเพลง Maroon 5 ที่เจ๊ดำชื่นชอบหน่อยครับโอ้นี่เป็นอีกวงที่เป็นวงป๊อปที่โอ้ฮิตมานานมากนะเพลงแรกที่เราได้ยินเจ๊ดำไม่แน่ใจว่าใช่ This Love หรือเปล่า This Love Has Taken เนี่ยเพลงเนี้ยแต่ที่เจ๊ดำชอบที่สุดของ Maroon 5 คือเพลง She Will Be Loved เพราะมากโยกโยกเด้งเด้งก็พวก Sunday Morning Move Like Jagger Payphone Won't Go Home Without You นี่ก็ชอบเล่นบ่อยตอนเล่นดนตรีกลางคืนกับพี่นินกับพี่ขนมก็เล่นเพลงนี้บ่อยยุคหลังก็จะมีเพลงไอ้ Memory ที่มันเอาเพลง Canon เอาไปใส่เนื้อนะ Cheers to the one that เนี่ยประมาณเนี้ยนะมี Sugar Make Me Wonder Misery นี่ก็เพราะหลายเพลงแต่ถ้าเป็นงานเดี่ยวของอดัมเลวีนก็ที่ดังๆในหนังเรื่อง Begin Again ไง Lost Star เพลงนี้ก็เล่นบ่อยนะก็ Maroon 5เป็นวงที่ดนตรีดีป๊อปเมโลดี้ติดหูดนตรีนี่คือหลากหลายแล้วก็มีลายเซ็นเป็นของตัวเองสำหรับวงนี้นะถือว่ายอดเยี่ยมมากเป็นอีกหนึ่งวงดนตรีที่เป็นตำนานไปแล้วสำหรับ Maroon 5 นั่นเองนะจ๊ะอ้าวและนี่คือทั้งหมดของเล่าเท่าที่จำได้ EP ที่ 58 นั่นเองนะก็ถามมาก็เล่าให้ฟังในนี้หวังว่าพวกแกจะ happy กับคลิปนี้กันแล้วกันและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เจ๊ดำด้วยนะแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทยกดไลค์ตั้ง See First YouTube Jdumofficial Subscribe สั่นกระดิ่งด้วยแล้วก็ TikTok IG ไปกดตามมันทุกช่องทางเลยชื่อเดียวกันหมดนะจ๊ะก็ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่ถามเข้ามาเจ๊ดำก็จะพยายามเลือกมาแบบนี้แหละทุกสัปดาห์วันพุธ6โมงเย็นเราเจอกันนะก็ขอให้พวกแกมีความสุขกับคลิปนี้มากๆแล้วก็ดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีกันแล้วกันขอให้รอดปลอดภัยจากวิกฤตโควิดไปด้วยกันทุกอย่างใกล้จะดีขึ้นเรื่อยๆนะสู้ไปด้วยกันขอพระเจ้าอวยพรพวกแกทุกคนนะจ๊ะแล้วกลับมาเจอกันได้ใหม่นะทุกวันพุธ6โมงเย็นกับเล่าเท่าที่จำได้วันนี้ไปเว้ย